ปลาทูหวยเด็ด เลขเด็ดเลขดัง 25 สำนัก แนวทาง 16 ตุลาคม 2565 คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ สถิติหวยออกวันอาทิตย์ย้อนหลัง 20 งวด ตั้งแต่ พ.ศ. 2564 ถึง 2545 มี 947 729 327 714 073 623 760 564 867 055 98 40 87 52 85 83 79 62 02 และ 29 ครับ มี 787 522 403 938 811 404 395 272 579 261 20 81 94 98 88 40 15 18 14 และ 69 นะครับ สถิติหวยออกวันที่ 16 ย้อนหลัง 20 งวด มี 642 500 858 072 825 988 277 487 377 756 51 03 62 71 58 48 98 00 42 และ 83 ครับ มี 343 289 409 630 947 494 515 564 372 051 28 60 94 62 98 86 93 15 38 และ 38 ครับ เหลือตกถังพลังดี ให้เด่น 4 กับ 5 นะครับ 3 ตัวงวดนี้มี 614 415 835 634 653 745 148 356 852 และ 258 ครับ 2 ตัวแอดให้ 14 15 35 34 53 45 48 56 52 และ 58 ระวังเบิ้ล 644 44 855 และ 55 นะครับ เอาให้รวยงวดนี้แอดให้ 11 12 13 17 และ 18 ครับ สั่งคนขี่ตั๋วงวดนี้ให้วิ่ง 1 3 ตัวมี 041 141 241 441 641 741 941 414 2 ตัวมี 41 กับ 14 นะครับ แม่หนุ่ยพารวยงวดนี้ให้เด่น 3 กับ 8 3 ตัวมี 038 058 และ 358 ครับ 2 ตัวให้ 38 30 80 35 85 และ 05 ครับ แอดเอื้อยรางวดนี้ให้วิ่งบน 5 วิ่งล่าง 2 นะครับ 3 ตัวมี 058 458 และ 658 ครับ 2 ตัวแอดเอื้อยราให้ 58 26 27 และ 29 ครับ เลขเด็ดๆ 2 ตัวบนตรงๆ งวดนี้มี 51 59 61 และ 69 ครับ ชุดเต็มนะอ้วนงวดนี้ 3 ตัวให้ 574 685 และ 485 2 ตัวมี 74 73 72 71 85 84 83 และ 82 เน้น 74 73 84 เน้นหนักๆ 685 485 85 และ 58 ครับ อาจารย์ภูมิงวดนี้ให้เด่น 8 อาจารย์ภูมิให้ 958 58 98 68 และ 59 ครับ เน้นหนักๆ 58 ฝันพี่ปุ่นงวดนี้มี 20 21 42 และ 51 ครับ ทะเบียนรถ 4865 นะครับ แอดมานพงวดนี้ให้ 867 267 567 067 และ 67 ครับ พลังเต่าหับงวดนี้ให้เด่น 0 กับ 8 ครับ เด่น 0 มี 02 60 05 และ 40 ครับ เด่น 8 มี 89 87 38 และ 18 ครับ แอดลูกแก้วลันลา 3 ตัวงวดนี้มี 964 491 641 194 935 893 495 และ 597 ครับ 2 ตัวมี 90 91 61 41 35 93 97 95 และ 94 ครับ แอดสมงวดงวดนี้ให้เด่น 6 7 8 และ 9 ครับ 2 ตัวมี 60 15 24 33 88 99 70 16 25 34 98 08 17 26 35 44 09 18 27 36 และ 45 ครับ ครอบครัวตัวกลมงวดนี้ให้เด่นบน 5 เด่นล่าง 5 กับ 2 2 ตัวบนมี 53 57 58 และ 51 ครับ 2 ตัวล่างมี 25 29 และ 26 ครับ เลขประมูลงวดนี้ให้ 456 ครับ แอดรศีสินงวดนี้ให้เด่น 56 76 และ 57 ครับ แอดแก็บงวดนี้ให้ 214 914 21 42 14 และ 94 ครับ มนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองงวดนี้ให้เด่นบน 0 กับ 1 3 ตัวมี 470 570 970 070 571 และ 971 ครับ แอดบดินแผ่นฟ้า 2 ตัวงวดนี้ให้ 02 03 12 และ 13 ครับ แอดสทวงวดนี้นะครับ 2 ตัวให้ 93 92 91 96 97 13 12 11 16 17 43 42 41 46 และ 47 ครับ คนคอหวย 2 ตัวงวดนี้ให้ 34 31 37 41 45 47 51 52 53 57 เน้นหนักๆ 34 45 51 และ 57 ครับ ต่อมานะครับแอดแพนแพนพารวยให้เด่น 9971 ครับ 2 ตัวมี 99 97 91 และ 71 นะครับ หวยขั้นเทพแอดหนุ่มเหนืองวดนี้ให้ 72468 นะครับ เน้นวิ่ง 7 กับ 8 3 ตัวแอดหนุ่มเหนือให้ 872 286 และ 486 ครับ 2 ตัวมี 72 74 76 82 84 และ 86 เน้นหนักๆ 86 ครับ สุดท้ายนะครับ ชุดเด่นคลิปนี้ 3 ตัวมี 941 564 15 98 85 83 และ 35 ครับ คลิปนี้เลขเด่น 8 กับ 5 นะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยเล่นบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ